花开啦，春天来了，柳树也发芽了。大家看一看啊，这是北京的春天。先大家看一下啊，这个是北京最大的教堂——宣武门教堂。
夫人上书。1895年，清政府被迫与日本签订了丧权辱国的马关条约。
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ต้าเจียงหูท่ง อยู่บริเวณเฉียนเหมินนะคะ ทางตอนใต้ของปักกิ่ง ก็คือ ทิศใต้ เมื่อออกจากประตูพระราชวังต้องห้ามมาแล้ว ถือว่าเป็นทางตอนใต้ของปักกิ่งนะคะ เดี๋ยวจะพาไปร้านสตาร์บัคที่ใหญ่ที่สุดอันดับ2ของโลก ไปดูกันนะ ร้านขายหยก
好了，你可以过来了。哎，这被你看出来了。准备好了没有？
มาเจอของเล่นนะคะ มันเป็นแท่งพลาสติกแหละพอกดเข้าไปก็เป็น ออกมาเป็นตัวอักษรหรือว่าเป็นรูปคน ตามที่เรากดเข้าไป
在这弄是吧？压一压。
เขากำลังเขียนคำว่าห่าว
这个你认识吗？这个有点难啊。
等一下哦。ไอติมกินกันนะคะ ตอนนี้เลยเฉียนเหมินเหยาปิงอิง จ่ายเงินด้วยมือถือนะคะ อาลีเพย์雪糕15块一个。
不来个巧克力的冰激凌。
ชิ้นละ15หยวน โอเค เจี้ยนเหมินโหลตอนนี้ บูรณะอยู่นะคะ ดูไอติมไปก่อน ก็คือเป็นแบบนี้นะคะ อยู่ตรงกลางถนน นั่นเอง ซึ่งตอนนี้บูรณะอยู่ 一串多少钱呢？一串几块的？12块。谢谢。ไม้ละ12หยวนนะคะ เพื่อนๆดูน่าอร่อยมากเลยอ่ะ我是泰国人，泰国人。นี่啊，是吧？ <laughs> 谢谢。哦，羊肉串应该不错的，所以来这边可以吃的。
它这个呀，也还有一个用处，就是比如说要着火，它这里边存水可以浇火、救火。
现在也放水。
故宫里边也有。
现在也放水吗？
现在应该有水，它应该起到这个作用。
นี่เป็นที่เก็บน้ำตั้งแต่สมัยโบราณแล้วค่ะ
万一如果有发生火灾了，可以救火。
ตอนนี้ก็ยังเก็บอยู่เผื่อว่ามีไฟไหม้ก็จะได้ใช้น้ำจาก ที่เก็บน้ำนี้เนาะ มีสองข้างถนนเลย หลายที่เหมือนกัน
和鼻烟壶
鼻烟和鼻烟壶
起到提神醒脑的作用。
แบบ มียาเนาะแล้วก็ใส่ในขวดแบบนี้นะคะ ดูเนาะ นี้ขวดละ1,200หยวน 这个是เป็นยาจีนนะคะ它就是有助于什么的？
有提神醒脑的，
哦，一般就是提神醒脑的。
治鼻炎，对，
嗯
治疗打鼾的，
嗯，
还有戒烟的都有，烟草的、花香的这个。
还可以戒烟的。
对。
อืม อืม ก็คือช่วยเรื่อง ให้แบบสมองสดชื่นแล้วก็มีช่วยเรื่อง เลิกคนที่เลิกอยากเลิกบุหรี่นะก็ดมอันนี้ก็ได้นะ อืม
这个车来了，当当车过来了。
哦，好的。以前10年前还有那个上边的线呢，现在都摘了，
嗯，现在取消了。
现在都没有了。
ซูเปอร์มาร์เก็ตของ เยอรมันนะคะ ซูเปอร์มาร์เก็ตเยอรมัน ก็มีทุกอย่างของเยอรมัน
มาถึงแล้วค่ะ ร้านสตาร์บัคที่ใหญ่ที่สุดอันดับ2ของโลกเลย ในที่สุดก็เดินมาถึงสักที
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Starbucks แล้วนะคะ มาดูสินค้ากันมีหลายอย่างเลย
这都是有中国特色的，是吧？
อืม
颜色。
กระเป๋า
这一套。
กาแฟเนาะ ก็มีเสื้อผ้าด้วย มีแจ็คเก็ตด้วย ที่นี่มี3ชั้นนะคะ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปข้างบนเนาะ ให้ดูของข้างล่างก่อน อันนี้สวยนะคะ 199 หยวนเอง นี่สแตนเล่ 399 หยวน ร้านนี้คือ Starbucks Reserve นะคะ ใหญ่อันดับ2ของโลก มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง สแตนเล่แบรนด์ก็คือมันเป็น Exclusive สำหรับ Starbucks Reserve ตรงนี้เป็น ข้างล่างสั่งกาแฟเนาะเขาก็จะมีทำกาแฟให้ดูด้วย ก็ได้นะคะ
这个。挑哪个？吃哪个蛋糕？
这个。
先吃。
嗯。
最后定哪个？
就这个吧，白色和樱桃这个，
啊，
樱桃这个好吗？
嗯，你好，来。
ชั้น2เป็นโซนของชานะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนชานะคะ ก็มีชาหลายแบบ มีชาสับปะรด มีชาอินเดียเนาะ แล้วก็ ชาพีช แล้วก็มีแบบ เครื่องชงชา 899 หยวน Oh my god ชาทั้งหลายแหละแก้วชา ใบละ 89 ถึง 129 หยวน มีชาดำนะคะ มีดาร์จิลิง black tea พวกนี้เป็นชาทั้งหมด เป็นเข็มกลัดติดเสื้อ ก็ มีเซ็ต
ขึ้นไปชั้น3กันนะคะไปดูข้างบน นี่คือชั้น3นะคะ
ให้ดูบรรยากาศเนาะ นี่เป็นบรรยากาศชั้น3นะคะ ลองดูนะว่า สวยงามแตกต่างจากบ้านเราแค่ไหน บรรยากาศด้านนอกค่ะ บรรยากาศด้านนอก อันนี้บรรยากาศด้านในชั้น3สวยงามมาก ก็จิ๋วปานะคะ ก็จะแบบ มีเหล้ามีเป็นบาร์มิกซโต้ สำหรับคนที่ชื่นชอบ ดื่มเหล้าทั้งหลายแหละ มาที่นี่ได้เลย ก็โอเคเนาะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดนะคะ แล้วยังไงอย่าลืมช่วยกดไลค์ กด Subscribe ช่องแอนเหล่าซือด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาด คลิปต่อไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ เจเจียน